สามเรื่องเตือนคุณครู สวัสดีวันครูครับ วันที่ สิบหก มกราคมของทุกปีเป็นวันครูของประเทศไทยเรานะครับ คุณครูคือผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้กับเรา ทำให้เรามาถึงวันนี้ได้ ผมจะเดินทางมาถึงจุดนี้ได้เนี่ย ผมก็มีคุณครู ทั้งครูที่ใจดี ทั้งครูที่ดุ ทั้งครูที่ใส่ใจเราจนทำให้เรามาถึงทุกวันนี้ได้ ก็ต้องขอบคุณคุณครูครับ แต่มิจฉาชีพครับ มันไม่สนครับว่าใครเป็นครู ใครเป็นอาชีพอะไรก็ตาม หลายคนครับเป็นคุณครูแล้วถูกมิจฉาชีพหลอก ดังนั้นวันนี้ผมจะมาพูดให้ทุกคนฟังว่า เรื่องที่เราต้องรู้ว่าคุณครูโดนหลอกเรื่องอะไร สาม เรื่องแรก เยอะที่สุดมีเรื่องอะไรบ้าง ซึ่งเรื่องเหล่านี้ก็สามารถเตือนตัวเราเองได้ด้วย แต่ก่อนอื่นขอแนะนำตัวเองอีกครั้งหนึ่งก่อนนะครับ ผมรองเป็นไทยรองผู้กำกับการสายตรวจนครบาลครับ ผมมีหน้าที่ป้องกันปราบปรามอาชญากรรมในกรุงเทพมหานครครับ ก็ ปราบปรามไม่ให้คนร้ายทำร้ายคนดีได้นะครับ แต่อีกสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมต้องทำมันในทุกวัน เพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชนให้ได้โดยที่มันไม่ใช่หน้าที่ มันคือความสมัครใจและเป็น passion ส่วนตัวที่ผมอยากให้คนไทยรู้ทันมิจฉาชีพ ก็คือการทำไลฟ์รู้ทันมิจฉาชีพในช่อง TikTok ครับ ต้องบอกว่าตอนนี้ผมไลฟ์ใน TikTok และ YouTube สามารถไปติดตามกันได้นะครับ ส่วนใครที่ดูไลฟ์ไม่ทันดูย้อนหลังได้ ไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube Facebook Instagram แล้วก็ เอ็กซ์ ดอท คอม นะครับ มาดูย้อนหลังกันได้ ซึ่งนะครับ วันนี้เราเดินทางมาถึง อี พี ที่ สองร้อยหกสิบเก้า แล้วนะครับ สองร้อยหกสิบเก้า กับช่องไม่เป็นตำรวจไม่รู้หรอก หมายความว่าผมไลฟ์ติดกันมาทุกๆวันนะครับ ก็วันนี้ครับ รู้ทันมิตร อี พี ที่ สองร้อยหกสิบเก้า สาม เรื่องเตือนคุณครู อย่างที่ผมเกริ่นไปนะครับ ผม เอาข้อมูลจากระบบการแจ้งความออนไลน์นะครับ ว่าตั้งแต่เปิดระบบแจ้งความออนไลน์มาเนี่ย มีคุณครู ถูกหลอกไปแล้ว กี่ท่านกี่คนนะครับ มีคุณครูถูกหลอกไปแล้วกี่ท่านกี่คนนะครับ ก็ต้องเรียกว่ามีคนที่ใส่ข้อมูลว่าเป็นครูเนี่ย เมื่อสักครู่ตอนต้นคลิปผมพูดผิดไปนิดนึงนะครับ ผมพูดว่าหลักหมื่น เมื่อกี้ผมดูใหม่ละ ประมาณหลัก เกือบ สองพัน คนนะครับ ประมาณ สองพัน คน เพราะตอนแรกมันจะมีมีหมู่ซอย มีหมู่บ้านที่มีคำว่าครูอยู่ด้วย พอดีผมใส่ keyword ว่าอาชีพครู และก็ข้าราชการครู พอมาบวกกันแล้วเนี่ยประมาณ สองพัน ครับ สองพัน ซึ่งต้องบอกว่าก็เยอะมากๆนะครับ ที่คุณครูโดนหลอก หลังจากนั้นผมก็เอา สองพัน เคสเนี่ยที่อยู่ในระบบไทย Police ออนไลน์เนี่ยมารวมกันครับ แล้วมาวิเคราะห์ว่า สาม อันดับแรกมีเรื่องอะไรบ้าง พร้อมจะรู้กันไหม ทุกท่านมารู้ไปด้วยกันนะ มารู้ไปด้วยกันนะ เพราะว่านอกจากจะเป็นเรื่องของครูแล้วเนี่ย เรื่องของเราก็มีโอกาสที่จะเจอมิจฉาชีพแบบนี้ด้วยนะครับ เรื่องที่หนึ่งครับเรื่องที่หนึ่ง ที่โดนเยอะที่สุดที่คุณครูโดนเยอะที่สุด คือเรื่องอะไรครับผมให้ทุกคนทาย ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกนะครับติ๊กตอกลองทายกันหน่อยสิทุกท่านทายถูกไหมว่าเรื่องแรกที่คุณครูโดนเยอะที่สุดในการหลอกลวงในระบบไทย Police ออนไลน์คือเรื่องอะไรครับ ให้เวลานะผมให้เวลาทุกท่านนิดนึงนิดนึง ใบ้ให้ใบ้ให้คุณครูคือข้าราชการ นะครับคุณลุงสตอรี่บอกหลอกให้รักยังไม่ใช่นะครับคุณครูคือข้าราชการคิดว่าข้าราชการจะโดนหลอกเรื่องอะไรเยอะนะครับหลอกลงทุนไหมครับยังไม่ใช่คุณเอสคุณแอน ยกนิ้วให้เลยคุณแอนตอบถูกครับบำนาญครับ อ่าคุณโนรีบำนาญมาละนะครับตอบถูกต้องนะครับบำนาญครับเรื่องบำเหน็จบำนาญ คุณครูเดินโดนเยอะที่สุดครับซึ่งโอ้โหดูสิมิจฉาชีพมันร้ายไหมมันหลอกคุณครูเรื่องครูบำนาญหรือครูใกล้เกษียณนะครับโดยกลโกงของมันมันทำอย่างไรครับจริงๆข้าราชการทุกคนหรือแม้กระทั่งคนวัยเกษียณบอกว่าเงินสวัสดิการสังคมเงินสวัสดิการรัฐมาแบบเดียวกันเลยครับก็คือมิจฉาชีพมันจะโทรหาครับ อ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่กรมบัญชีกลางหรือเขตพื้นที่การศึกษาแจ้งเรื่องเงินตกเบิกเงินช่วยค่าครองชีพหรือทำให้เรื่องอัปเดตฐานข้อมูลบำนาญคือต้องทำเรื่องอัปเดตข้อมูลนะเดี๋ยวมีเงินตกเบิกให้นะเดี๋ยวมีเงินช่วยค่าครองชีพให้นะเห็นไหมมันมาแบบนี้เลยครับซึ่งวิธีการของมันครับมันจะหลอกให้เรา add ไลน์ก่อนหลอกให้คุณครู add ไลน์คุณครูเนี่ยหลายท่านที่เกษียณมาแล้วเจอเรื่องนี้เยอะมากๆก็เหมือนกันเลยครับโทรหาแล้วให้ add ไลน์ ก็การดูดเงินของมันมีอยู่สองแบบนะแบบที่หนึ่งคือการให้ดาวน์โหลดแอปนะครับให้สแกนใบหน้าแล้วก็เอาเงินออกจากบัญชีอันเนี้ยเมื่อก่อนระบาดหนักมากๆแต่ตอนนี้ต้องบอกว่าธนาคารแก้ไขแล้วนะครับมันไม่สามารถที่จะดูดเงินออกไปแบบนี้ได้ละ เพราะว่าถ้าธนาคารปล่อยให้ดูดเงินออกไปได้ธนาคารต้องรับผิดชอบซึ่งตอนนี้ผมบอกเลยว่าหลายธนาคารเขาป้องกันอย่างดีละ มันไม่สามารถโหลดแอปแล้วดูดเงินไปได้เลยมิจฉาชีพมันเลยมีมุกใหม่สำหรับครูบำนาญหรือข้าราชการที่เกษียณมันทำยังไงรู้ไหมครับมันจะหลอกให้เราเปลี่ยนภาษาบนโทรศัพท์มือถือ ให้เปลี่ยนภาษาจากตอนแรกเราใช้เป็นภาษาไทย มันจะให้เราเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษ พอเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษเสร็จมันจะให้เราเข้าแอปธนาคาร เพื่อกดรหัสรับเงิน เนี่ยแหละครับ keyword ของมัน กดรหัสรับเงินก็คือการที่กดโอนเงินนั่นแหละครับแต่เราไม่รู้เพราะว่ามือถือเราถูกเปลี่ยนภาษาเพราะตามที่มันบอกไปแล้วนะครับดังนั้นคุณครูที่โดนเรื่องเยอะที่สุดเรื่องแรกในระบบไทย Police ออนไลน์ก็คือเรื่องของการ รับเงินบำนาญนะครับโทรมาบอกเป็นเจ้าที่กรมบัญชีกลาง หรือเขตพื้นที่การศึกษาแจ้งเรื่องเงินตกเบิกเงินช่วยค่าครองชีพหรือให้อัปเดตฐานข้อมูลบำนาญนะครับสุดท้ายหลอกให้แอดไลน์ให้เปลี่ยนมือภาษาของมือถือแล้วก็ให้เปิดแอปธนาคารเจอแบบนี้มิจฉาชีพแน่นอนนะครับเสียเงินกันไป หกแสน แปดแสน หนึ่งล้านเงินก้อนสุดท้ายของคุณครูที่จะใช้บั้นปลายถูกหลอกนะครับ เรื่องแรกผ่านไปเรื่องแรกผ่านไป มาเรื่องที่สองครับ มาทุกท่านคิดว่าคุณครูเนี่ยจะโดนหลอกเรื่องที่สองที่เยอะที่สุดนะครับคือเรื่องอะไรครับ ลองดูซิ นะลองลองให้ทายก่อนครับด้วยความที่เงินเดือนคุณครูไม่ได้สูงมาก นะครับคุณเอสบอกหลอกให้รักชวนลงทุนอ่าคุณโนรีบอกอาชีพเสริมคุณมิลันทีบอกลงทุนค่ะคุณพีบอกสหกรณ์คุณเอสบอกชวนทำงานเสริมนะครับก็ตามนั้นครับ สิ่งที่มิจฉาชีพหลอกคุณครูเยอะคือคุณครูที่มองหารายได้เสริมครับคุณครูที่อยากได้งานเสริมอยากมีรายได้เสริมเพราะลำพังเงินเดือนก็ไม่เพียงพอเงินเดือนไม่ได้สูงมากนะครับมิจฉาชีพเนี่ยมันก็เลยนะครับใช้วิธีนี้นะครับให้ลงทุนให้รายได้เสริมทำอะไรบ้างครับทำอะไรบ้าง มิจฉาชีพครับจะชักชวนผ่านการ ผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ ให้ลงทุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องเทรดหุ้นเทรดทองออมเงินออมทองอ้างผลตอบแทนสูง นะครับช่วงแรกก็ ลงทุนไปถอนได้กำไรมาจริงนะครับก็ตายใจครับคิดว่าได้เงินแน่นอนคิดว่าได้เงินแน่นอนหลังจากนั้นนะครับก็ ลงเงินหนักขึ้นหนักขึ้นจากหลักพันเป็นหลักหมื่นเป็นหลักแสนเป็นหลักล้านสุดท้ายพอจะถอนถอนไม่ได้อ้างว่าทำผิดวิธีอ้างว่าต้องจ่ายค่าภาษีต้องจ่ายค่าธรรมเนียม เห็นไหมครับ ว่าหลอกให้คุณครูทำรายได้เสริมไม่ได้มาแค่ไม่ได้มาแค่ชวนเล่นอยู่ดีโพสเฟซโพสไลน์โพส TikTok แล้วชวนเล่นแล้วคนเชื่อเลยนะมาในมุกหลอกให้รักด้วยมาในมุกชวนคุยพูดคุยสร้างอนาคตร่วมกันนั่นนี่สุดท้ายชวนไปลงทุนหุ้นลงทุนทองออมทองอ้างผลตอบแทนสูงช่วงแรกถอนเงินได้จริงช่วงท้ายถอนไม่ได้ รู้ไหมครับว่า ในระบบที่ผมดูมาเนี่ย มีเคสคุณครูที่เสียเงินเยอะที่สุด นะครับ ถูกหลอกเนี่ย ห้าล้านบาท คุณครูถูกหลอกให้ลงทุนไปห้าล้านบาทเพราะเพียงแค่หลงเชื่อคนที่อยู่บนโลกออนไลน์ดังนั้นเรื่องนี้คุณครูต้องระวังครับอยู่ดีๆมาชวนเทรดหุ้นเทรดทองไม่เคยเจอหน้ากันสักครั้งแต่ชวนเทรดหุ้นเทรดทองลงทุนออมเงินออมทองแล้วช่วงแรกโอนเข้าไปได้เงินกลับมาง่ายมากๆแบบเนี้ยมิจฉาชีพแน่นอนนะครับก็หวังว่า เรื่องที่สองเนี่ยจะทำให้คุณครูรู้ทันกันนะเรื่องแรกคือเรื่องเงินบำนาญนะครับเรื่องที่สองคือเรื่องชวนให้ลงทุน มาเรื่องสุดท้ายครับมาเรื่องสุดท้ายที่เยอะนะครับที่เยอะในระบบ ไทย Police ออนไลน์นะครับ อันเนี้ย ให้ทุกท่านทายก่อน โดนได้ทุกช่วงวัยครับคุณครูโดนได้ทุกช่วงวัยเรื่องสุดท้ายที่คิดว่าคุณครูโดนเยอะที่สุดคือเรื่องอะไรครับ มาลองทายกันนะหลอกให้รักยังไม่ใช่ครับหลอกหลอกให้รักจะปนไปกับเรื่องเรื่องเรื่องที่สองคือเรื่องหลอกให้ลงทุนนี่แหละก็คือมุกของมันสุดท้ายคือการหลอกให้ลงทุนแต่มันมันหลอกให้รักก่อนเพื่อชวนเราไปลงทุนนะครับดังนั้นมันอยู่ในเรื่องที่สองละเรื่องกู้คุณมิสโจลี่ไม่ใช่คุณครูเนี่ยเรื่องกู้จะน้อยเพราะอะไรรู้ไหม คุณครูเรื่องกู้น้อยเพราะว่าคุณครูเนี่ยมีสหกรณ์ครูครับสามารถไปกู้ได้แล้วครูเป็นข้าราชการสามารถไปกู้ได้เลยทำให้คุณครูไม่ค่อยถูกพวกมิจฉาชีพเงินกู้เท่าไหร่เพราะสามารถที่จะกู้เงินจากแหล่งที่ถูกต้องได้นะครับก็เลยจะบอกว่าก็ถามว่ามีไหมก็มีครับแต่แต่ไม่เยอะ ทำบุญยังไม่ใช่ทำไม่ยังไม่ใช่ จะบอกว่าเรื่องสุดท้ายไม่ใช่แค่ครูพวกเราทุกคนก็โดนกันเยอะนะครับโดนกันเยอะ อ่ะยังไม่มีใครตอบถูกนะ ยังไม่มีใครตอบถูกนะ คุณจุ๋มเฟชชี่สวัสดีนะครับอ้างทำผิดกฎหมายยังยัง นะครับคุณหยกบอกสุดท้ายมาสารภาพใช่ผมเตือนหลายรอบแล้วขายของขายของเกือบเข้าเขาเกือบเข้าเขาคุณเอสขายของนะครับ เล่นแชร์แหมหลายท่านมาบอกผมรู้เลยว่าคุณครูทำอะไรบ้างเนี่ยเล่นแชร์กู้เงินนะครับ ยังครับยังชวนรีวิวของยังอ่าชวนรีวิวของจะคล้ายๆกับมุกที่สองคือชวนให้ลงทุนนะครับ เฉลยดีกว่าอ่าซื้อของมาละคุณเจี๊ยบบอกจำนี้ได้ไหมคุณพลอยแท้ถูกต้องครับการซื้อของครับ เรื่องสุดท้ายที่คุณครูโดนกันเยอะนะครับก็คือ ซื้อของบนโลกออนไลน์นี่แหละครับของถูกไม่มีจริงครับแล้วคุณครูโดนทุกช่วงวัยเลยเพจปลอมขายสินค้าที่ครูสนใจ เช่นอะไรบ้างครับคุณครูชอบซื้ออะไรกันครับในในระบบที่ สรุปมาให้ผมเนี่ยบอกว่าคุณครูชอบซื้อผ้าไทยจริงหรือเปล่าครับไหนใครเป็นคุณครูที่ตามช่องนี้บ้างชอบซื้อผ้าไทยไหมเพราะว่าคุณครูต้องแต่งชุดไทยในทุกวันอะไรวันศุกร์หรือวันพุธเพื่อแบบไปสอนหนังสือใช่ไหมครับอ่าคุณครูชอบซื้อผ้าไทยเหรอครับคุณภัคประภาเป่าๆเท่านั้นอ๋อ ใช่ไหมครับผมอันนี้เพิ่งรู้เลยนะแล้วก็ซื้อโต๊ะเก้าอี้ด้วยก็มีนะครับมือถือราคาถูกก็มีนะครับชุดผ้าไทยกระเป๋าแบรนด์เนมโอเคมีท่านหลายๆท่านพิมพ์มาแล้วก็วิธีการครับก็คือให้โอนเงินเต็มจำนวนมัดจำแล้วเงียบหายบล็อกหนีนะครับยอดเงินจะไม่สูงมากแต่มีจำนวนที่ถูกหลอกเยอะก็เลยมาเป็นอันดับสามของเรื่องที่คุณครูถูกหลอกก็คือเรื่องซื้อของถูกไม่มีอยู่จริงนะครับก็เลยจะบอกทุกท่านว่า เนี่ยแหละสามเรื่องเนี่ยจำได้ไหมมีเรื่องอะไรบ้างที่จะต้องไปฝากบอกคุณครูหรือใครที่เป็นครูอยู่ไปบอกเพื่อนที่เป็นคุณครูหรือใครกำลังเรียนอยู่ เป็นนักเรียนนั่งฟังวันนี้พอดีไปบอกคุณครูนะว่าคุณครูครับคุณครูครับผมมีเรื่องอยากปรึกษาคุณครูครับ สมมุตินะครับสมมุติสมมุติว่าผมเป็นเด็กเอาไม่ใช่ละอันนั้นเพลงน้องพับแล้วนะครับอันนั้นเพลงน้องพับละ <laughs> มีใครทันเพลงนี้บ้าง ถ้ามีใครทันเพลงนี้แสดงว่าต้องต้องอยู่ในวัยใกล้กันนะครับ คุณครูครับ คุณครูครับเนี่ยนะครับ โอเคนะครับ ทุกท่านก็สามเรื่อง สามเรื่องที่ บอกไวมากค่ะ <laughs> แต่ละท่านหัวเราะใหญ่เลย ทันค่ะ ทันค่ะ หัวเราะกันใหญ่เลยชอบ ชอบใช่ไหมคุณครูครับเนี่ย ก็จะบอกว่าสามเรื่องที่คุณครูโดนกันเยอะ เรื่องที่หนึ่ง เรื่อง บำนาญ แจกเงินคืนนะครับ คืนเงินบำเหน็จบำนาญเงินช่วยเหลือ ค่าครองชีพ อัปเดตฐานข้อมูล เงินตกเบิก พวกเนี้ยคุณครูโดนหลอกเยอะมากๆ มิจฉาชีพมันจะให้แอดไลน์ ให้เปิดแอปธนาคาร ให้เปลี่ยนภาษา สุดท้ายก็ให้โอนเงินให้มันโดยไม่รู้ตัว เรื่องที่สองคือเรื่องการหลอกให้ลงทุน ไม่ว่ามาในรูปแบบของหลอกให้เรารัก หลอกให้เราผูกพัน หรือเป็นโค้ชสอนการลงทุน โอ้โห พูดจาดีแบบทำให้เราเชื่อถือนะครับ สุดท้ายชวนเราไปเทรดหุ้นเทรดทอง ออมเงินออมทอง พวกเนี้ยช่วงแรกได้เงินกลับมาครับ ง่ายๆเลยพอลงทุนเงินเยอะขึ้นเรื่อยๆก็ไม่ได้เนี่ยเรื่องที่สอง เรื่องสุดท้ายก็คือของถูกไม่มีอยู่จริง หรือของที่เราอยากได้นะครับ หลอกขายของ คุณครูหลอกโดนหลอกซื้อผ้าไทย ซื้อโต๊ะเก้าอี้ ซื้อมือถือ ราคาถูกหรืออะไรก็ตามเนี่ย คุณครูก็โดนหลอกกันเยอะ ดังนั้นต้องระวังสามเรื่องนี้นะ สำหรับคุณครูนะ ให้การบ้านครับ ให้การบ้านสามข้อ สำหรับวันนี้วันครู งั้นต้องให้การบ้านสามข้อครับ สามข้อที่จะทำให้คุณครูรอดจากมิจฉาชีพครับ หนึ่ง ข้อที่หนึ่งครับ กรมบัญชีกลาง ไม่โทรหาครับ กรมบัญชีกลางไม่โทรหาเราเป็นอันขาด จำคำนี้ได้จะรอดจากมิจฉาชีพบำเหน็จบำนาญเลย นะครับ กรมบัญชีกลางไม่โทรหาเป็นอันขาด เพราะหน่วยงานรัฐไม่มีนโยบายโทรหาเพื่อให้แอดไลน์หรือให้กดลิงก์หรือให้เปลี่ยนภาษามือถือ ถ้าเจอให้วางสายทันทีครับ การบ้านข้อที่หนึ่งนะ การบ้านข้อที่หนึ่งนะ กรมบัญชีกลางไม่โทรหาเรานะครับ การบ้านข้อที่สองครับ การบ้านข้อที่สอง โปรไฟล์ดี หน้าตาดี พูดจาดี อย่าพึ่งเชื่อครับ อย่าพึ่งเชื่อ เพราะมิจฉาชีพชอบเอา ทั้งคนโปรไฟล์ดีหน้าตาดี โดยเฉพาะครู ครูเนี่ยถูกมิจฉาชีพใช้แอบอ้างว่าเป็น ครูเยอะมากๆนะครับ เพราะว่าครูหรือคนในเครื่องแบบเนี่ยมีโปรไฟล์ที่น่าเชื่อถือครับ มีโปรไฟล์ที่น่าเชื่อถือ ก็ทั้งหลอกยืมเงินชวนลงทุน ต้องเช็คตัวจริงก่อนเสมอ แต่ให้รู้เลยว่าใครที่ใช้คำว่าโปรไฟล์ครูแล้วชอบทักมาหาเราเนี่ย แล้วบอกว่าช่วยเรื่องเงินได้ช่วยเรื่องเอาเงินคืนให้ได้เนี่ยมิจฉาชีพแน่นอนนะครับ รวมไปถึงชวนจีบ ชวนเป็นแฟน ชวนลงทุน เป็นครูแล้วมาชวนเราลงทุนต่อเนี่ย อย่าไปเชื่อเลยนะ ครูลำพังแค่เงินเดือนก็น้อยแล้วจะไปลงทุนอะไรเนี่ยก็ยากนะครับ ดังนั้นถ้าใครบอกว่าตัวเองเป็นครูแล้วชวนลงทุนแล้วได้เงินเยอะนะ อย่าไปหลงเชื่อเลยนะครับ มิจฉาชีพแน่นอนนะครับ แล้วสุดท้ายครับ การบ้านข้อสุดท้ายก็คือ เช็คก่อนโอนนะครับซื้อของออนไลน์ถ้าบัญชีปลายทางเป็นชื่อบุคคลธรรมดาอย่างเช่นเราจะซื้อของจากบริษัทขายผ้าไทยแต่ทำไมให้โอนชื่อนายกอไก่นายขอไข่ใครก็ไม่รู้นะครับให้วิดีโอคอลเลยครับขอดูเขาถือบัตรประชาชนว่าตรงกับชื่อบัญชีที่เราโอนให้ไหมนะครับขอวิดีโอคอลดูเลยถ้าเขาไม่ทำนะบอกเลยว่ามิจฉาชีพนะครับตอนนี้ระบาดหนักมากๆนะก็หวังว่าการบ้านที่ให้ไปทั้งสามข้อทุกท่านจะจำได้แล้วก็จะปลอดภัยจากมิจฉาชีพได้นะครับครูหมูน้อยตัวเล็กได้รางวัลมาด้วยใช่ไหมยินดีด้วยนะครับคุณครูหมูน้อยตัวเล็กต้องอย่าโดนหลอกนะแล้วก็ไปฝากเตือนคุณครูที่โรงเรียนกันด้วยนะในวันนี้นะครับ โอเคนะครับก็ กี่นาทีแล้วเนี่ยยี่สิบ สามนาทีแล้วโอเคใกล้โค้งสุดท้ายละที่เราจะมาทักทายแล้วก็ตอบคอมเมนต์แล้วก็พูดคุยกับท่านหลังจากไลฟ์นะครับเดี๋ยวผมสรุป อี พี นี้ให้อีกครั้งหนึ่งผมสรุป อี พี นี้ให้อีกครั้งหนึ่งนะครับทุกท่าน แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง <laughs> ตาแห้งเลยต้องขยับนิดหนึ่ง รู้ทันมิตร อี พี สองร้อยหกสิบเก้า ครับสามเรื่องเตือนคุณครูวันนี้เป็นวันครูครับสิบหกมกราคมของทุกปีครับก็จะบอกว่าคุณครูเนี่ยเป็นอะไรที่ถูกมิจฉาชีพหลอกเยอะมากๆในระบบไทย Police ออนไลน์ที่มีการแจ้งความมาแจ้งเข้ามาในระบบ สองพัน กว่าเรื่องแล้วนะครับตั้งแต่เปิดระบบมา มีเรื่องอะไรบ้างสามเรื่องยอดฮิตที่คุณครูจะถูกหลอกเรื่องหนึ่งที่เยอะที่สุดเลยคือเรื่องหลอกเงินบำนาญหลอกว่าจะได้รับเงินตกเบิกหลอกว่าจะได้รับเงินเยียวยาช่วยเหลือบอกว่าโทรมาจากกรมบัญชีกลางโทรมาจากหน่วยงานของรัฐให้แอดไลน์นะครับให้แอดไลน์หรือให้ทำตามที่บอกโดยการเปลี่ยนภาษามือถือแล้วเปิดแอปธนาคารในการกดรับเงินถ้าเจออะไรประมาณนี้แอดไลน์ให้เปิดแอปมือถือเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาอังกฤษแบบนี้มิจฉาชีพแน่นอนนะครับสองครับเรื่องที่สองที่โดนกันเยอะก็คือเรื่องหลอกให้ลงทุนคนมาในเรื่องรูปแบบของเป็นคุณครูนะครับโปรไฟล์ดีก็มีหรือชวนคุณครูลงทุนนะครับลงทุนหุ้นลงทุนทองลงทุนน้ำมันดิบลงทุน ออมเงินออมทองต่างๆเนี่ยมิจฉาชีพทั้งนั้นเลยนะครับยิ่งไม่เคยเจอหน้าแล้วมาพูดชวนลงทุนแล้วช่วงแรกบอกได้เงินง่ายจังเลยเลยบอกตายใจอยากโอนเพิ่มอีกอย่าไปเผยนะมีคุณครูที่ถูกหลอกไปห้าล้านนะครับยอดความเสียหายสูงสุดเนี่ยเยอะมากๆอย่าให้ใครถูกหลอกเพราะหลงรักใครสักคนเชื่อเพราะโปรไฟล์เขาหน้าตาดีหรืออะไรก็ตามสุดท้ายจะถูกหลอกนะครับสามนะครับก็เรื่องของการซื้อขายสินค้าออนไลน์ปัจจุบันมิจฉาชีพปลอมเพจขายสินค้าเยอะมากๆครับแล้วก็จะหลอกให้เราโอนเงินเข้าไปแล้วก็บอกว่าเราทำผิดวิธีนั่นนี่สุดท้ายเราไม่ได้ของแถมเจ็บใจอีกต่างหากดังนั้นก่อนโอนเงินถ้าเป็นชื่อบุคคลเนี่ยต้องระวังมากๆถ้าเป็นพร้อมเพย์ถ้าเป็น คิว อาร์ Code ให้จ่ายต้องระวังมากๆถามหาบัญชีชื่อบริษัทนั้นๆเท่านั้นนะครับหรือถ้าบอกว่าชื่อบุคคลนี้งั้นช่วยส่งบัตรประชาชนให้ดูได้ไหม งั้นช่วยเซลฟี่หน้าตัวเองหรือวิดีโอคอลเลยได้ไหมว่าโชว์ว่าคุณเป็นชื่อเจ้าของบัญชีนี้จริงๆนะครับอย่างเงี้ยจะทำให้เราปลอดภัยนะครับแล้วก็การบ้านสามข้อครับการบ้านสามข้อที่จะทำให้คุณครูปลอดภัยหนึ่งจำไว้นะครับ keyword แรกกรมบัญชีกลางไม่โทรหาเราแน่นอนสองครับต่อให้เป็นโปรไฟล์ดีขนาดไหนถ้าไม่เคยเจอหน้ากันอย่าไปเชื่อมันจะหลอกให้เราไปลงทุนนะครับเจอคนหน้าตาดีขนาดไหนโปรไฟล์ดีคารมดีคุยกับเราทุกวันอย่าเชื่อนะครับยิ่งเขาพูดคุยเรื่องลงทุนมิจฉาชีพแน่นอนและสุดท้ายก็คือการเช็คเงินเช็คบัญชีที่เราก่อนโอนไปนะครับถ้าเป็นชื่อบุคคลธรรมดานายกอไก่นายขอไข่เราต้องเอ๊ะแล้วว่าทำไมไม่ใช้ชื่อร้านค้าทำไมไม่ใช้ชื่อบริษัททำไมถึงต้องใช้ชื่อนายกอไก่นายขอไข่นะครับเราไม่มั่นใจช่วยส่งบัตรประชาชนมาให้ดูได้ไหมมันก็จะส่งบัตรปลอมมาให้อ่ะส่งมาเสร็จขอวิดีโอคอลได้ไหมขอวิดีโอคอลคุณถือบัตรไปนั้นแล้วแล้วให้พูดคุยกันต่อหน้าเนี่ยทำได้ไหมมิจฉาชีพมันจะหายไปเลยถ้าเราพูดอย่างนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับในการเตือนภัยแล้วก็ฝากไปถึงคุณครูทุกท่านด้วยนะครับช่วยส่งต่อให้คุณครูได้มาฟัง อี พี วันนี้กันด้วยนะโอเคนะครับสำหรับใครที่ดูย้อนหลังจะเห็นถึงตรงนี้ส่วนใครที่ยังอยู่กันในไลฟ์เรามาพูดคุยกันต่อนะครับเรามาพูดคุยกันต่อในช่วงสุดท้ายเจ็ดนาทีสุดท้ายของไลฟ์วันนี้นะครับผมขออนุญาตกด stop record กันนะก็ขอบคุณทุกท่านมากๆที่เข้ามาดูย้อนหลังกันถึงตอนนี้นะครับโอเคกด stop record แล้วไหนมาดูคอมเมนต์ของทุกท่านหน่อยสิเป็นยังไงกันบ้างนะครับคุณจอยฟังอยู่ค่ะเสียงคุณตำรวจน่าฟังมากค่ะขอบคุณสำหรับความรู้ยินดีมากๆนะครับคุณพลอยแท้ขอบคุณนะครับแล้วก็ฝากแชร์ฝากส่งต่อด้วยนะครับคุณอ้อนจังคุณสิริพงศ์คุณไก่ขอบคุณที่กดติดตามนะครับใครยังไม่กดติดตามอย่าลืมกดติดตามด้วยนะตอนนี้ช่องของเรามาถึง หนึ่งแสน แล้วขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับขอบคุณมากๆนะครับทุกท่านคุณการสอบถามค่ะถูกหลอกให้ลงทุนเงิน สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกโอนไปบัญชีม้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอนไปแอปการลงทุนปลอมเวลาต่อมาบัญชีม้าติดต่อโอ้พิมพ์ยาวมากๆก็จะบอกว่าคุณการถ้าฟังเนี้ยมิจฉาชีพแน่อย่างแรกโทรหนึ่งสี่สี่หนึ่งแล้วไปสถานีตำรวจนะครับโทรหนึ่งสี่สี่หนึ่งแล้วไปสถานีตำรวจนะครับคุณคุณการนะครับโอเคหนูได้เงินคืนจากบัญชีม้าแล้วนะคะรอหนึ่งเคสเหลืออีกสามเคสคุณอัลไซเมอร์จูนยินดีด้วยนะครับแล้วก็นี่แหละเป็นการยืนยันให้เพื่อนๆรู้ว่าสามารถได้เงินคืนได้ถ้าเราเนี่ยถ้าเราเนี่ยตามเรื่องคุณอัลไซเมอร์จูนไปหาร้อยเวรทุกสัปดาห์เลยนะครับร้อยเวรเรียกไปดีกว่าต้องบอกว่าอาจจะคุยกันจนสนิทกันเขาเลยเรียกเราไปทุกอ่าทุกสัปดาห์ขอบคุณคุณโนลีด้วยนะครับกดติดตาม ไอ จี ด้วยไม่เป็นตำรวจไม่รู้หรอกนะครับใน ไอ จี จริงๆ search ใน Google จะเจอชื่อผมเจอทุกช่องทางถ้าใน Facebook เนี่ยจะมีลิงก์ไปทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับไม่เป็นตำรวจไม่รู้หรอกสามารถไปกดติดตามได้นะครับ โอเค สวัสดีครับ ดูไลฟ์ทุกวันเนาะคุณแอน ครูอ้อย แล้วจะจัดการพวกนี้ได้ยังไงคะ ทฤษฎีสามเหลี่ยมอาชญากรรมนะครับ I say ไม่ใช่ละ ทฤษฎีสามเหลี่ยมอาชญากรรมนะครับ สามเหลี่ยมอาชญากรรมเนี่ยเราจะแบ่งเป็นสามด้าน ด้านหนึ่งคือเหยื่อ ด้านหนึ่งคือมิจฉาชีพ ด้านหนึ่งคืออาชญากรรมออนไลน์ อ่ะคือโอกาสในการกระทำความผิด เหยื่อ มิจฉาชีพ และก็โอกาสในการกระทำความผิด สามเหลี่ยมแบบนี้นะ สามเหลี่ยมเนี่ยถ้าขาดด้านใดด้านหนึ่งไปนะครับ อาชญากรรมไม่เกิด ดังนั้นวิธีการจัดการครับ คนร้ายก็คือไอ้พวกมิจฉาชีพปลอมที่มันหลอกคนอื่นเนี่ย เราจัดการมันอยู่ เรามีการจับกุมครับ เรามีการปราบปราม เรามีการจับมันทุกทุกวันเลย ต้องบอกว่าตำรวจจับมิจฉาชีพทุกวันนะ แต่มิจฉาชีพก็เกิดใหม่ทุกวันครับ ต้องบอกว่าคนนิสัยไม่ดีมันเยอะจริงๆนะ คนที่คอยเอารัดเอาเปรียบ ทุกท่านโตมาเนาะ ผมว่าทุกท่านที่ดูไลฟ์อยู่ตอนเนี้ย ทุกท่านโตมา โตมาเหมือนกัน ไม่งั้นทุกท่านไม่มาถึงถึงทุกวันนี้ ทุกท่านผ่านประสบการณ์ที่ถูกคนเอาเปรียบมาเสมอ ถูกต้องไหมครับ ผมยอมรับว่าผมไม่เคยอยู่ในสังคมไหนเลยที่ไม่มีการเอาเปรียบกัน มีแต่แค่จะเอาเปรียบมาก เอาเปรียบน้อย ร้ายกว่านั้น หลายท่านเคยเจอคนโกง หลายท่านเคยเจอคนนิสัยไม่ดี นะครับ ดังนั้นผมบอกเลยว่า สามเหลี่ยมอาชญากรรมที่ผมบอก เหยื่อก็คือพวกเรา คนที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่คนบริสุทธิ์ คนร้าย คนที่ชอบเอาเปรียบคนอื่น คนที่นิสัยไม่ดี มันไม่เคยหมดไปจากโลกใบนี้แน่นอน มันจะยังอยู่นะครับ ดังนั้นด้านเนี้ยเราแก้ยังไงก็ไม่หมด เราจับเท่าไหร่ก็ไม่หมด อ่ะ แล้วด้านล่างล่ะ ด้านโอกาสการกระทำความผิดล่ะ ด้านโอกาสการกระทำความผิด อย่างเช่น บัญชีม้า ตำรวจจับไหม ตำรวจจับ เบอร์โทรศัพท์ ตำรวจปิดไหม ตำรวจปิด อ่า แก๊งคอลเซ็นเตอร์ ข้ามออนไลน์มาคุณรักขอบคุณนะที่ส่งมาให้ มิจฉาชีพ พวกเนี้ยเราจัดการมันไหม เราปิดโอกาสมันไหม เราปิด แต่มันก็เปิดใหม่เรื่อยๆ Facebook เราปิดไหม TikTok มิจฉาชีพเราปิดไหม เราปิดเยอะ แล้วมันก็เปิดใหม่เยอะ เห็นไหมครับ จะบอกว่าโอกาสในการกระทำความผิดเนี่ย เราปิดเท่าไหร่ก็ปิดไม่หมด ทุกท่านเห็นไหมสามเหลี่ยมมันก็ยังอยู่อยู่อย่างเงี้ย เพราะคนร้ายเราก็เอามันออกไปไม่ได้สักที โอกาสในการกระทำความผิดเราก็เอาหมดไม่ได้สักที จับเท่าไหร่มันก็มาใหม่ จับเท่าไหร่มันก็มาเติมเป็นสามเหลี่ยม จับเท่าไหร่มันก็มาเติมเป็นสามเหลี่ยม ไอโอกาสเราปิดบัญชีม้า ปิดช่องปลอม ปิดช่องมิจฉาชีพเท่าไหร่ มันก็เติมมาเป็นสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมนี้ไม่เคยหมดไป อาชญากรรมยังอยู่ แต่ตอนนี้ผมกำลังดึงด้านหนึ่งที่สำคัญที่สุดออกจากสามเหลี่ยมนี้ ให้สามเหลี่ยมนี้ไม่สมบูรณ์ ก็คือการ ทำเรื่องป้องกันเหยื่อ ให้คนรู้ทันมิจฉาชีพ ทุกท่านครับ ทุกท่านที่ติดตามผมมาเนี่ย พอท่านรู้ทันมิจฉาชีพ มันหลอกท่านได้ไหม ท่านนึกแค่นี้เลย พอท่านรู้ทันมันแล้วว่ามุกนี้ท่านรู้ทันมันแล้ว มันหลอกท่านไม่ได้แล้วถูกต้องไหมอาชญากรรมไม่เกิดถูกต้องไหมครับ ถูกต้องไหมเห็นด้วยไหมเห็นด้วยกันไหมครับสามเหลี่ยมที่บอกมันไม่เป็นสามเหลี่ยมละเพราะท่านรู้ทันมันละ ดังนั้นครับเห็นไหมผมสามารถช่วยคนคนหนึ่ง ตัดสามเหลี่ยมอาชญากรรมออกไปได้แล้วเพราะเขารู้ทันมิจฉาชีพดังนั้นก็เลยจะบอกทุกท่านนี่แหละครับนี่แหละครับคือสิ่งที่เราทำกันอยู่ เราจับคนร้ายเท่าไหร่ก็ไม่มีวันหมด เราปิดโอกาสในการเขาทำความผิดมันก็หาโอกาสใหม่ๆมาทำแต่เมื่อใดก็ตามที่เราดึงเหยื่อออกไปเรื่อยๆดึงเหยื่อออกไปเรื่อยๆสามเหลี่ยมอาชญากรรมเนี่ยมันจะไม่มีทางสมบูรณ์ได้อาชญากรรมจะไม่เกิดนี่แหละคือสิ่งที่ผมทำอยู่แล้วผมเชื่อว่ามันคือสิ่งที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องมิจฉาชีพได้อย่างยั่งยืน คือทำให้คนรู้ทันมันให้มากที่สุดการศึกษา เข้าไปให้ถึงทุกโรงเรียนเข้าไปให้ถึงใจคนเข้าไปให้ถึงทุกคนทุกหย่อมหญ้าเนี่ยแหละครับมันจะทำให้คนไม่ถูกมิจฉาชีพหลอกแล้วเราจะจัดการมันได้อย่างอยู่หมัดซึ่งมิจฉาชีพมันกลัวมากๆครับมันเลยต้องพยายามแกล้งคนที่ทำช่องเตือนภัยมันเลยต้องพยายามทำให้คนที่เตือนภัยอ่อนล้าและท้อลงไปเรื่อยๆแต่ผมจะบอกว่าเราไม่ท้อครับเราลุยต่อเห็นไหมทุกท่านเห็นไหมสามเหลี่ยมอาชญากรรมนี้นะ เรามาช่วยกันด้านที่ทำให้สามเหลี่ยมที่เป็นด้านเหยื่อหรือคนบริสุทธิ์ไม่อยู่ในสมการนี้ทุกท่านฟังและเห็นภาพเนาะฟังแล้วแบบนี้แหละเราจะได้รู้ว่าสิ่งที่เราทำอยู่มันช่วยได้จริงๆกับการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้นะครับเยี่ยมมากทุกท่านยกนิ้วให้ชูสองนิ้วส่งอันนั้นเนาะทุกท่านเรามาสู้ไปด้วยกันต่อนะเราเรามาช่วยเพราะตอนนี้สิ่งที่ทุกท่านทำกับผมเนี่ยมันช่วยคนได้เยอะจริงๆนะช่วยคนได้ทุกวันจริงๆนะ อ่านี่ไงเห็นไหมคุณหญิงช่วยผมด้วยคุณหญิงบอก เพื่อนส่ง ช่องปลอมท่านลองไม่ดูเลยบอกว่าท่านลองทราบแล้วค่ะนั่นแหละช่วยกัน report ช่วยเฟ TikTok ผมติดต่อ TikTok ประเทศไทยไปนะเขาบอกว่าก็ต้อง report ครับ report เดี๋ยวจะเข้าระบบงั้นโอเคผมก็ report ผมส่งทั้ง report ในระบบตำรวจนะครับส่งทั้ง report ให้กับแอดมิน TikTok นะครับผมก็จะดูว่าจะปิดเมื่อไหร่คือไม่รู้นะถ้าไม่ปิดอ่ะผมจะถือว่าให้เวลาถ้าไม่ปิดผมถือว่าคุณละเว้นละคุณปล่อยปละละเลยละผมก็จะดำเนินการนะครับผมก็จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะครับแต่ว่าช่วงนี้ใครเจอช่วยกัน report ช่องผมมีช่องเดียวไม่เป็นตำรวจไม่รู้หรอกผู้ติดตามพูดได้เต็มปากแล้ว หนึ่งแสน นะครับผู้ติดตาม หนึ่งแสน นะครับดังนั้นช่องปลอมที่ผู้ติดตามไม่ถึง ไม่ถึงแสนมิจฉาชีพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ช่วยกัน report ได้เลยครับช่องที่มีคลิปย้อนหลังไม่ถึงสองร้อยหกสิบเก้าคลิปไม่ถึง อี พี สองร้อยหกสิบเก้ามิจฉาชีพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือข้อดีของการทำไลฟ์และก็การมีผู้ติดตามเยอะมันช่วยแยกเราจากมิจฉาชีพได้ได้ง่ายขึ้นก็ต้องขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับเราว่าเรากำลังมาถูกทางมาช่วยกันเรื่องนี้นะ